สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ คนโสดคลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกของเดือนกันยายน ปี 2566 นี้นะคะ ชาวธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภราศีกัน ราศีมังกรนะคะ คนโสดคลิปนี้เป็นของคุณนะ บอกเลยว่าพลังงานความรักของคุณปังมากๆ เพราะว่านกเปิดไพ่นกยังตกใจเลยนะว่า คนโสด ความรักดีมากเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านไพ่กันเลยนะคะ พลังงานของคุณเป็น2ถ้วยนะคะนะ2ถ้วยกับ The Star ขึ้นมา นั่นหมายถึงว่าคุณกำลังจะได้เจอกับความรักที่คุณ ปรารถนานะคะ ที่คุณคาดหวังหรือคนที่คุณใฝ่ฝันเอาไว้อะคุณจะได้เจอนะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสได้สมหวังกับความรักสูงมากนะคะสำหรับ ชาวธาตุดินเนาะขึ้นไพ่ The Lover นะ โชคชะตาพรหมลิขิต เนื้อคู่ของคุณกำลังจะเข้ามานะคะ เป็นไปได้ทั้งคนใหม่ ที่จะเข้ามาเลยนะคะ หรือถ้าใครมีคนเก่า คนที่อยู่ในใจคุณ คุณอาจจะได้วนเวียนกลับมา ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง การหวนคืน การกลับมาง้อ การกลับมาเยียวยาหัวใจ ซึ่งกันและกัน มีความเป็นไปได้นะคะ คนคนนั้นจะติดต่อคุณกลับมา มาเป็นรักแท้ให้กับคุณนะคะนะอันนี้ในกรณีที่คุณเป็น เนื้อคู่กันนะ เพราะว่าขึ้นไพ่ The Lover อาจจะต้องมีการเลิกราแยกย้ายกันไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้กลับมาเจอกันในช่วงเวลาที่สุด ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดอย่างที่นกเคยบอกไปนะคะ ถ้าคุณเป็นเนื้อคู่กันยังไงก็จะต้องกลับมานะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แต่ถ้าคุณไม่มีคนเก่านะคะ นกบอกเลยว่าคุณจะได้เจอคนที่ตรงใจนะคะ ขึ้นไพ่ The Empress เนี่ย คุณก็มีคนในใจอยู่แล้ว คนที่คุณ วาดฝันเอาไว้ มาตรฐานของคุณนะคะ คนที่คุณชอบในรูปแบบที่คุณ อุ้ยไพ่ใบนี้โชว์ ไม่รู้จะโดนปิดกั้นหรือเปล่านะขอปิดไว้ก่อนนะคะ ขึ้นไพ่ The World เนี่ย รักแท้ที่คู่ควรกับหัวใจของคุณกำลังจะเข้ามานั่นเองนะคะ คุณอาจจะมีใครมากมายเข้ามาชอบคุณน่ะ ขึ้นไพ่5ไม้นะคะ คนที่เข้ามารุมมาตุ้มคุณด้วยความที่ชาวธาตุดินคุณมีเสน่ห์ มีเสน่ห์มากๆนะคะ ขึ้นไพ่ The Star เนี่ย ไม่ใช่ย่อยนะ มีเสน่ห์โดยที่แบบคุณโดดเด่น คุณดูดีในแบบของคุณ คุณอาจจะไม่ทำอะไรเลยนะคะ คุณเป็นตัวของตัวเอง แต่ในช่วงนี้ตัวคุณดูแลตัวเองดีมาก พักผ่อนดี สุขภาพดี ออกกำลังกาย ดูแลตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบ ส่งพลังงานของความออร่านะคะ ความมีเสน่ห์ พลังงานที่ดีออกไป ทำให้คุณดึงดูดรักแท้นะคะ เสน่ห์ของคุณน่ะ เยอะมากมายในช่วงนี้ก็เลยมีคนเข้ามารุมมาตุ้มคุณนะคะ คนที่คุณจะเจอนะส่วนใหญ่จะเจอผ่านโลกออนไลน์นะคะเพราะว่าขึ้น8ไม้พลังงานเนี้ยนะ ผ่านโลกออนไลน์ผ่านการทำงาน เครื่องมือสื่อสาร ความสัมพันธ์นี้จะเข้ามาเร็วๆนี้นะคะเนื้อคู่ของคุณนะขึ้นไพ่1ถ้วยความรักที่ จริงใจนะคะความรักที่แบบว่าเขารักคุณแบบจัดเต็มนะคะรักแล้วก็ทุ่มเทแล้วก็จริงใจกับคุณมากๆคุณจะได้รับความรักแบบ ไม่ต้องร้องขอนะคะ จะถูกเอาใจจะถูกคนรักตามใจนะคะชาวธาตุดิน อุปสรรคปัญหานะคะดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรอาจจะเกี่ยวกับการสื่อสารด้วยนะขึ้นไพ่3เหรียญเนาะสังคมความแตกต่างอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นอุปสรรคได้แต่นกว่า ไม่ได้มีผลกับความสัมพันธ์มากนักนะคะคนคนนี้จะเข้ามา ทำให้คุณ มีความหวังในเรื่องของความรักเขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึก มีความศรัทธาหรือมีความคาดหวังในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งอะเพราะว่าก่อนหน้านี้นกมองว่าชาวธาตุดินเองก็ปิดใจไม่ได้แบบ คิดจะเปิดใจให้กับใครนะคะแต่คนคนนี้เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจอยากที่จะเปิดใจในเรื่องของความรักอะไรอย่างนี้นะคะคนโสดเนาะ ซึ่งพลังงานของเขาเนี่ยเป็นคนที่เพรียบพร้อมนะคะแล้วก็เข้าใจชีวิตแล้วเติบโตแล้วนะคะ มีวุฒิภาวะแล้ว เป็นคนเก่งมีความสามารถโปรไฟล์ดีนะคะเป็นพลังงานของคนที่ อยู่ต่างประเทศได้นะชาวต่างชาติหรือคนทางไกล คนที่ทำงานเกี่ยวกับ ต่างประเทศเกี่ยวกับด้านภาษานะคะส่งออก ได้ด้วยนะทีนี้เดี๋ยวเรามาขยายพลังงานกันเพิ่มนะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรคนที่เข้ามาค่ะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง โอ้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณเห็นไหมคะขึ้นไพ่6ถ้วย6ไม้อะค่ะ เขาอะชอบคุณมากรู้สึกดีกับคุณมากคลั่งไคล้คุณนะคะ อยากเข้าหาคุณอยากได้รับโอกาสจากคุณค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้ด้วยนะคะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนมีพลังงานของชาวเมถุนด้วย ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เจอกันผ่านงานผ่านการเดินทางได้นะคนคนนี้เขาชอบคุณมากๆรู้สึกดีกับคุณแล้วก็ อยากที่จะแบบ เข้ากับคุณได้อะคือ อะไรที่มันแตกต่างเขาพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนปรับตัวเพื่อที่จะเข้าหาคุณได้แล้วก็อยากจะสานต่อความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะไปถึงจุดหมาย ของความรักครั้งนี้ด้วยนะคะเนี่ยดูคุณเป็นความหวังของเขาเนาะ คุณอาจจะเจอกันกับผ่านการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณก็ได้การยกย้ายการเดินทางนะคะเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยอย่างเงี้ยได้ด้วยเนาะ ทุ่มเทมากๆพยายามมากๆคนคนนี้ ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณจริงจังนะคะแล้วก็พร้อมที่จะทุ่มเท ความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณอะขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วเขาก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ย คุณเปรียบเสมือนเป็น สิ่งที่มีค่าเป็นของขวัญเป็นรางวัลในชีวิตของเขานะคะ นอกจากเรื่องงานแล้วคุณก็เป็น รางวัลแห่งความรักของเขาด้วยนะพลังงานขึ้นมาเป็นชาวธาตุดินด้วยกันได้นะคะพฤษภกันมังกรนะ เขาอาจจะคิดว่าคุณเป็น ของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งมาให้เขาก็ได้นะเขาอาจจะเคยขอ อธิษฐานขอพรในเรื่องของความรัก ซึ่งเขาเชื่อในเรื่องนี้ด้วย เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะชาวธาตุดินคนโสด ขึ้นไพ่7ถ้วยนะคะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้นะ5เหรียญ ถ้าเกิดคุณเจอกันในลักษณะที่ ดูจับต้องไม่ได้ดูไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะคนคนนี้ เขาจะไม่ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้นะคะดูสิคะเขาจะพยายามเขาจะไม่ปล่อยมือคุณ2ดาบ5ถ้วย ไม่ยอมที่จะ ปล่อยคุณไปอย่างแน่นอนนะคะ6ดาบเนี่ยมีพลังงานของคนเก่าขึ้นมาด้วยนะเขาอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะต่อให้ในช่วงนี้คุณจะมีตัวเลือกมีคนเข้ามามากมายเพราะว่าคุณมีเสน่ห์ใช่ไหมคะแต่คนคนนี้ยังไงเขาก็ต้องหาวิธีการที่จะแบบเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้อะนะถ้าเป็นในลักษณะของคนเก่ายังไงเขาก็จะกลับมานะคะเพราะว่าเขาไม่ยอมที่จะเสียคุณไปนะคะเขาห่วงแหนความสัมพันธ์นี้ คนเก่าๆมีเกณฑ์ที่จะหวนคืนกลับมาเป็นรักแท้ของคุณนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะแต่ถ้าไม่มี คนเก่าเนี่ยอย่างที่บอกว่าความรักครั้งนี้คนคนนี้จะทำทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะ จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้ ให้จนได้นะคะ เพราะว่าเขารักคุณ อยากดูแล อยากดูแล อยากจริงจังนะคะ อยากใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันกับคุณนั่นเอง เขาอยากที่จะสร้างความมั่นคง ความรักที่อบอุ่นกับคุณนะคะ ชาวธาตุดิน คนคนนี้น่าจะเคย เสียใจกับความรักมาเหมือนกันนะ แล้วก็ เขา ก็ไม่ได้เปิดใจให้กับใครนะ พลังงานขึ้นมาแบบนั้น แต่พอมาเจอคุณน่ะ คุณทำให้เขา อยากที่จะมีความรักนะ เขาอาจจะไม่ได้คิดถึงการที่จะมีครอบครัวกับใครก็ได้ แต่พอมาเจอคุณดูสิคะ เป็นสี่ไม้กับ10เหรียญนะคะ อาจจะด้วยพลังงานของ คู่แท้ของคุณและเขาดึงดูดซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกแบบนี้ ขอดูทิศทางความสัมพันธ์แนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะของ ชาวธาตุดินค่ะ Knight of Cups 7เหรียญค่ะ The Hermit 3ถ้วยนะคะ The Moon พลังงานของชาวราศีกัน ชาวราศีมีน ธาตุน้ำ The Sun รักครั้งใหม่ รักครั้งใหม่ที่สดใสกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะ ความรักที่เขาจะแบบ ดูแล take care คุณอย่างดีอ่ะ คนคนนี้จะรักคุณแต่เพียงผู้เดียวนะคะ คนใจดีจะเข้ามารักคุณ ใช่ ความรักของคุณนะคะ อะไร จะเกิดขึ้นในความรักของคุณนะ สำหรับคุณและเขา เขาจะสม่ำเสมอกับคุณมากๆเลยอ่ะ คนคนนี้ นะ ใส่ใจแล้วก็จะชัดเจนกับคุณมากๆ บางท่านบางคนเกี่ยวข้องกับพ่อม่ายแม่ม่ายหรือตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่เป็นม่ายเนาะ ในบางท่านบางคนเท่านั้นนะ ขึ้นคิงเหรียญค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ คนที่รักคุณอย่างมั่นคง คนที่พร้อมที่จะรักคุณเพียงคนเดียว แล้วก็ ไม่ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้อย่างแน่นอนเนาะ เขาจะรักแล้วก็ชัดเจนกับคุณมากๆ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้อยู่เคียงข้างคุณนั่นเองนะคะ อยากดูแลอยากปกป้องนะคะ รักคุณมากๆเลย ขึ้นไพ่ The Emperor ก็คือไพ่คู่ของไพ่ The Empress ใบนี้นะคะ คุณและเขาเกิดมาเพื่อคู่กันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณและเขาก็จะเจอกันในช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่พร้อมที่สุดที่คุณจะ ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะคะ นกมองว่า สำหรับคนคนนี้เขาพร้อมทั้ง เรื่องของสถานะแล้วก็จิตใจของเขาพร้อมมากๆที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะสำหรับชาวธาตุดิน ไนท์ถือเหรียญค่ะ มีพลังงานของคนไกลคนที่คุณรอคอย เขาเป็นรักที่คุณปรารถนาที่จะได้เจอนะ คุณอาจจะโสดมานานนะคะ ตอนนี้คุณจะได้เจอเนื้อคู่แล้วนะ ชาวธาตุดิน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากแนะนำค่ะ เด็กถือไม้นะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เด็กกว่าคุณได้ด้วยนะ พลังงานของคนเก่าๆนะคะ คนที่จบกันไปก็จะเข้ามาด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีคนเก่าเนาะ คนที่คุณยังรักยังรอคอยเขานะคะ เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่าย คนที่เป็นหมอเป็นแพทย์นะคะ ทำงานเกี่ยวกับด้านการเยียวยารักษาอยู่นะ หรือว่าอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้ ทำงานเกี่ยวกับเชื้อเพลิงนะคะ ชาวต่างชาติได้ คนในเครื่องแบบนะคะ เนาะ คนเก่าจะหวนคืนนะคะ หรือว่า คนที่จะเข้ามาเป็นรักแท้ของคุณเนี่ย เขาอาจจะเคยผ่านการหย่าร้าง ผ่านการผิดหวังเสียใจในชีวิตของเขามาก็ได้นะ เขาจะเข้ามาเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณนั่นเองนะ พลังงานก็โดดเด่นเป็นคนไกลนะคะ ก็ลองดูนะว่า จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ แต่นกมองว่าพลังงานจากหน้าไพ่คลิปนี้วันนี้นะค่อนข้างดีมากดีที่สุดเลยนะ ขอให้พลังงานดีๆเกิดขึ้นจริงกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอให้คุณสุขสมหวังกับความรักกันทุกคนค่ะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังทุกการคอมเมนต์ดีๆที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยมาค่ะ ใครสนใจนะคะ เช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง แอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ID Line ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ